สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องจุ๋มสวยนะคะ วันนี้จุ๋มก็จะมารีวิวนะคะ การใช้ ตัว ลาเวนเดอร์นะคะลาเวนเดอร์จริงๆแล้วลาเวนเดอร์เนี่ยเขาก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของดอกลาเวนเดอร์นะคะ ต้องปลูก 2 ปีนะคะ แล้วก็จะปลูกเป็น ตัวลาเวนเดอร์ที่มีคุณภาพที่สุดที่ปลูกนะคะ ก็คืออยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่ บัลแกเรียนะคะ ที่จะปลูกตัวที่มีคุณภาพอย่างนี้มากที่สุดที่ออกมาเป็นน้ำมันหอมระเหยของเราที่ให้ได้ใช้นะคะ ก็ของเป็นของบริษัทdoTERRA นะคะ ก็ เขาได้ผลิตน้ำมันหอมระเหยมามากมายนะคะกว่า 200 กว่าชนิดนะคะ มีมากมายหลายกลิ่นเลยนะคะ ยังจุดก็จะมีมากมาย วันนี้ที่จะมารีวิวเนี่ย เพราะว่า จริงๆแล้วตัวลาเวนเดอร์เนี่ยเขาก็บอกว่ามี ปลอบทำหน้าที่ปลอบประโลมผิวนะคะ คลายวิตกกังวล หรือว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้า นอนไม่หลับนะคะ ตัวนี้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ น้ำร้อนลวก เป็นแผลบาดแผล หรือคนที่เป็นเบาหวานนะคะ มีแผลนะคะ ซึ่งเอาไปทาแล้วเนี่ยมันจะทำให้แผลหาย แต่ว่าวันนี้จุ๋มก็ไม่ได้มาเจาะลึกตรงจุดนั้นนะคะ แต่บอกให้ฟังว่าตัวนี้มันจะช่วยคนที่นอนไม่หลับนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย ผมก็นอนไม่หลับ ก็ได้ใช้ทุกวัน ใส่เชื่องกระจายกลิ่นนะคะ แต่วันนี้ที่จะรีวิวเนี่ย ก็คือตัวเองเนี่ย มีปัญหาเรื่อง เจ็บส้นเท้าค่ะ คืออาจไม่แน่ใจว่าเดินเยอะ เพราะว่าตอนนี้คือเราทำงานประจำ แล้วก็ต้องรับลูกค้า ทีนี้ก็ไม่ได้รับในห้องที่ทำงาน จะต้องออกมารับลูกค้า เพราะเนื่องจากมันเกิดวิกฤตโควิดนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรหรือว่ายังไง เพราะทุกวันก็แบบว่าจะเป็นที่รองเท้าก็ไม่ใช่ เพราะเราก็ใส่รองเท้าผ้าใบทุกวันในการทำงานอยู่แล้ว แต่อยู่ๆมันก็มาเจ็บส้นเท้ามาประมาณ1อาทิตย์ ก็คิดว่าตัวเองคือเราก็เรียนรู้มานะคะ ว่าน้ำมันหอมระเหยตัวดีปลูหรืออะไรเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของการอักเสบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้คือเราก็จะเป็นใช้ดีปลูแล้วก็โรสแมรี่ แล้วก็เลมอนกราส โคไพบ้า เปปเปอร์มินต์นะคะ ผสมลงไปแล้วก็เราก็สามารถเอาไว้กลิ้งเวลาปวดเมื่อยตรงไหนเนี่ย ก็จะสามารถกลิ้งกลิ้งกลิ้งตามนี้เลยเนี่ยปวดสะบักเนี่ยก็จะกลิ้งได้เลย แล้วก็อีก2ตัวที่เราเป็นก็คือเคยล้มมาเมื่อ2ปีก่อน แล้วก็จะทำให้เจ็บปวดสลักเพชรทั้ง2ด้าน ก็ได้ใช้ตัวนี้จนมันหายไปแล้ว เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆเราก็รักษามาตั้งนานมันก็ไม่หาย พอมาเป็นตัวนี้ใช้มันหายก็โอเค ก็แบบเราก็คิดว่าเราเจ็บส้นเท้าเหมือนเป็นรองช้ำเนี่ย เราก็คิดว่าเราทาตัวนี้แล้วมันก็คงจะหาย แต่มันไม่หายนะคะ เป็นมาเป็นอาทิตย์ ก็บังเอิญ2วันก่อนก็ได้ คือเราจะมีการอบรมผลิตภัณฑ์เพื่อให้เราเรียนรู้ว่า ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีส่วนในการช่วย บำบัดสุขภาพของเราได้อย่างไรนะคะ ก็ไปได้มาฟัง ท่านหนึ่งเขาก็ มารีวิวให้ฟังว่าเขาเจ็บส้นเท้ามากเลย แล้วเหมือนกับเป็นรองช้ำเนี่ยเขาก็เอาลาเวนเดอร์ทาที่ส้นเท้าเขานะคะ ตอนเย็นแล้วเขาก็ใส่ถุงเท้าแล้วเขาก็นอน พอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยพอเขาก้าวลงเตียงเนี่ยธรรมดาปกติก็จะต้องทำอย่างนี้เพราะก็ด้วยเวลาตื่นมาบางทีเราก็ลืมว่าเราเจ็บเราก็ลงเต็มที่ใช่ไหมคะไม่ได้ยกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลงได้โดยที่ไม่เจ็บโอ้โหมันเป็นอะไรที่มาตรงกับ ของเราพอดีที่กำลังเป็นอยู่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์เนี้ยนะคะ ก็โอ้โหได้ฟังอย่างนั้นก็เลยโอเคเลยกลับมาบ้านตอนเย็นทาเลยนะคะแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาโอเคมันเป็นอย่างที่เขาพูดเลยเราหายเจ็บอะแต่ว่าก็คือมันไม่ได้หายทีเดียวสนิทเลยนะคะ มันช่วยให้เราแบบธรรมดาปกติเราจะเดินแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนกับใส่รองเท้าส้นสูงอะเพราะว่ามันลงส้นไม่ได้เพราะว่ามันเจ็บก็อุ๊ยทำไมตื่นมาแล้วก็ลองลงปุ๊บโอ้โห อะไรที่เป็นสุดยอดมากๆเลยนะคะหาย ก็ โอเคเลยก็ลองใช้2วันตอนนี้หายก็เลยอยากตื่นเต้นนะคะประทับใจก็เลยอยากมาจะรีวิวให้ทุกท่านได้ฟังนะคะว่าถ้าใครเป็นรองช้ำนะคะเป็นรองช้ำสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสามารถใช้ลาเวนเดอร์ช่วยตรงนี้ท่านได้เลยนะคะก็ วันนี้ก็จะมารีวิวเพียงแค่นี้นะคะก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องจุ๋มสวยด้วยนะคะถ้าท่านสนใจนะคะก็ติดต่อตามช่อง YouTube หรือว่าตามเฟซ Facebook Page นะคะน้ำมันหอมระเหยนะคะ เกรดบำบัดบายจุ๋มจ้านะคะก็ยังไงติดตามได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ